โอ้มาเงืดแท้ให้แยกงานซื่อๆไหม
โอ้ยฉลาดอยู่เนี่ยเขาพอน
เอายาวๆไว้เอาสามๆที่หามามาวางแยกไว้ เฮ็ดแห้งหลายมันหัก เฮ็ดแห้งหลายมันหัก เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง สองคนก็บ่ได้พอสี่ร้อย <laughs> เออ อาศัยแต่เพิ่นนั่งแต่อยู่คูนี่ล่ะ หัก เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง สองคนก็บ่ได้พอสี่ร้อย <laughs> เออ อาศัยแต่เพิ่นนั่งแต่อยู่คูนี่ล่ะ นั่นล่ะสิมาเออเออนั่นล่ะข้างห้างนั่นล่ะ เอามาโหลด จะได้ไปคัดเอาอีกอยู่ทั้งปุ่นเอารถน้ำไปใส่จักรถ เซ็นไว้ก่อนเด้อ เอาแบกไว้มันเบิดสนะ โอ้ โอ้นี่กะคนหาวกาสมันนิสัยบ่ดีแท้ คนหาบกาเบิดแล้ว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 ผู้ใดก็ดกกาเก่งเถอะว่าพุ่นน่ะยามเขาดำพุ่นล่ะ ไปดกเด้อผู้ใดดกเขาดำพุ่นล่ะ คนหาบกา เบิดแล้ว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 ผู้ใดก็ดกกาเก่งเถอะว่าพุ่นน่ะยามเขาดำพุ่นล่ะ ไปดกเด้อผู้ใดดกเขาดำพุ่นล่ะ ย่างเร็วๆย่างเร็วๆนั่นน่ะ เห็นมั้ยน่ะ บ่ตะจุ่มนั่นล่ะ มันแม่กองหนึ่งแม่มันยาวอยู่แม่ของแม่นี้แม่ โอ้มันขี้ขัน สร้างแล้วมันบ่แล้วเนาะ ย่างเร็วๆย่างเร็วๆโอ้ย ป้าคนหากาวไม่ใส่บ่ดีแท้ <laughs> ยิงเขียวยิงค้างอยู่แท้ เซ็นไว้ก่อนเด้อ เอาแบกไว้มันเบิดสนะ โอ้ย ป้าคนหากาวไม่ใส่บ่ดีแท้ <laughs> ยิงเขียวยิงค้างอยู่แท้ คนหาบกา เบิดแล้ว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 ผู้ใดก็ดกกาเก่งเถอะว่าพุ่นน่ะยามเขาดำพุ่นล่ะ ไปดกเด้อผู้ใดดกเขาดำพุ่นล่ะ ย่างเร็วๆย่างเร็วๆ เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง บรรยากาศ ทุ่งนาสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ คุณแม่กองหนึ่งแม่มันยาวอยู่แม่ของแม่นี้แม่ โอ้ไม่ขี่ขัน สร้างแล้วมันบ่แล้วเนาะ นั่นน่ะ เห็นมั้ยน่ะ บ่อตะจุ่มนั่นละ โอ้ โอ้นี่กาคนหาวกาสมันนิสัยบ่ดีแท้ <laughs> เซ็นไว้ก่อนเด้อ เอาแบกไว้มันเบิดสนะ ย่างเร็วๆย่างเร็วๆรดน้ำแก้บ่ได้ มันต้องเอาคู่นี้มารดน้ำสิแก้ได้ สู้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 ทั้งพี่ ตั้งดีๆแน่ มันสิหัก ไปย่างน้ำนี่น่ะนะ ย่างให้ใหญ่นี่น่ะนะ หัก เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง คุณแม่กองนึงแม่มันยาวอยู่แม่ของแม่นี้แม่ โอ้ไม่ขี่ขัน สร้างแล้วมันบ่แล้วเนาะ รดน้ำแก้บ่ได้ มันต้องเอาคู่นี้มารดน้ำสิแก้ได้ สู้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  เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง สิได้เอาไปย่างให้ยาย ดกกาสองมือกดหนึ่ง แต่ว่าสิได้เอาซุ้มหนีไปก่อน บรรยากาศ ทุ่งนาสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ นั่นน่ะ เห็นมั้ยน่ะ บ่อตะจุ่มนั่นละ เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง เฮ็ดแห้งหลายมันหัก เฮ็ดแห้งหลายมันหักสองคนก็บ่ได้พอสี่ร้อย <laughs> เออ อาศัยแต่เพิ่นนั่งแต่อยู่คูนี่ล่ะ มันจังสิแล้วเร็ว คนหาบก้า พอได้ค่าคิม สู้ๆหญิงสู้ๆรดน้ำแก้บ่ได้ มันต้องเอาคู่นี้มารดน้ำสิแก้ได้ สู้ๆสู้ๆนั่นล่ะสิมาเออเออนั่นล่ะข้างๆนั่นล่ะ เอามาโหลด จะได้ไปคัดเอาอีกอยู่ทั้งปุ่นเอารดน้ำไปใส่จักรถ บรรยากาศ ทุ่งนาสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ นั่นน่ะ เห็นมั้ยน่ะ บ่อตะจุ่มนั่นละ สู้ๆหญิงสู้ๆ โอ้ โอ้ยกะคนหาวกะสมันนิสัยบ่ดีแท้ <laughs> สองคนก็บ่ได้พอสี่ร้อย <laughs> เออ อาศัยแต่เพิ่นนั่งแต่อยู่คูนี่ล่ะ เขาดำอีหลีพุ่นน่ะ มักยากคู่นั่นไก่บ่เอาเด้เพราะว่ามันไปแก้ รดน้ำแก้บ่ได้ มันต้องเอาคู่นี้มารดน้ำสิแก้ได้ สู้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  นั่นล่ะสิมาเออเออนั่นล่ะข้างๆนั่นล่ะ เอามาโหลด จะได้ไปคัดเอาอีกอยู่ทั้งปุ่นเอารดน้ำไปใส่จักรถ เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง จะได้เอาไปย่างให้ยาย ดกกาสองมือ บรรยากาศ ทุ่งนาสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ สองคนก็บ่ได้พอสี่ร้อย <laughs> เออ อาศัยแต่เพิ่นนั่งแต่อยู่คูนี่ล่ะ เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง เอาไว้หยังกลางห้องนั่น เวลาอีกกองนึงอ่ะยิง เซ็นไว้ก่อนเด้อ เอาแบกไว้มันเบิดสนะ นั่นน่ะ เห็นมั้ยน่ะ บ่ตะจุ่มนั่นละ เพิ่นแม่กองหนึ่งแม่มันยาวอยู่แม่ของแม่นี้แม่ โอ้มันขี้ข้าน สร้างแล้วมันบ่แล้วเนาะ สิได้เอาไปย่างให้ยาย ดกกาสองมือ เพิ่นหาบกาเบิดแล้ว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 ผู้ใดก็ดกกาเก่งค่ะว่าพุ่นน่ะยามเขาดำพุ่นล่ะ ไปดกเด้อผู้ใดดกเขาดำพุ่นล่ะ ย่างเร็วๆย่างเร็วๆ เซ็นไว้ก่อนเด้อ เอาแบกไว้มันเบิดสนะ